เวลา สิบแปดนาฬิกา เก้านาทีตามฤกษ์ยาม ผมก็มายืนอยู่ที่หน้าองค์พระธาตุนารายณ์เจงเวง พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นขวัญใจ ของพี่น้องชาวเมืองสกลนครของเรา พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอเวียนเทียน บูชาองค์พระพุทธเจ้าองค์พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าบูชาพระธาตุนารายณ์เจงเวง สามรอบด้วยเสียงเก้า อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุ มนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมสารถิสันทาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สวากขาโตภควตาธัมโมสัน สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอกราบคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้สักการะพระนางนารายณ์เจงเวง ขอบารมีแห่งพระนางนารายณ์เจงเวง ปู่พญาขอมทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขกายสุขใจ พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ศัตรูหมู่มารข้อเข็นเวรภัยใดๆ จงหายสิ้นไปด้วยนะโมพุทธายะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโคนายังวิรัตหิงสาวิรัตตาสีวิรัตตาสาวิรัตอิทิโยพุทธัสสะมณีมามาพุทธัสสะสาวะโหมสัมปติจามิพุทธังคาปาหาหาเลเลนะสังสิโม พม
รสมิง พระธัมเมตังอาการสมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพโนสนิจันไล วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ